สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแอน Channel นะคะ มีรถตู้มา2คันค่ะ ตอนนี้มีรถตู้มา2คันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่า มาเที่ยวหรือว่า มาไหว้ นี่นะคะ มีรถตู้มาเนาะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ พดา
ฮะ
รถตู้จากที่ไหนคะ
ไม่รู้เลยค่ะยังลงมาแค่สองคน
อ๋อข้าง
แม่ดาดีใจคิดว่าเขาจะลงมาซื้อดอกกระเจียวและซื้อของหวานนะคะ
โอ้ เพิ่งมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ค่ะเพิ่งมาค่ะ
โอ้พอดีแอนมาก็เห็นยูทูบเบอร์เขาเดินออกมา แอนก็ตกใจแอนก็วิ่งตามเขาเหมือนกันค่ะ
ยังไม่ลงจากรถเลยค่ะ
นะคะอ๋อแสดงว่ามีอยู่ในนั่งในรถเนาะ
ค่ะอยู่ข้างใน
นี่คือภาพบรรยากาศก่อนเที่ยงนะคะ ตอนนี้นะคะ อันนี้ก็มีแต่โชเฟอร์ลงมาเนาะ โอ้ดอกกระเจียวค่ะนี่ค่ะ FC นะ ดอกกระเจียวเด้อนี่
ค่ะดอกกระเจียวเก็บมาใหม่ๆเลยนะคะ
นี่นะคะดอกกระเจียวเก็บมาใหม่ๆโอ้ดอกกระเจียวเด้อ
ค่ะ
ดอกกระเจียวนี้ไปทำอะไรจ้าป้าดา
ลวกจิ้มน้ำพริกหรือว่า
โอ้
นึ่งก็ได้ค่ะ
ลวกจิ้มน้ำพริกแล้วนึ่งนะ
ค่ะนึ่ง หรือว่ากินกับ น้ำพริกปลาร้าหรือว่าป่นกบป่นเขียด
ค่ะค่ะ ค่ะ
นี่ นางลอกนางหวานนะคะ
นางลอกนางหวานนี้อะไรนี่
แกงค่ะ
อ๋อไปแกง
แกงเจก็ได้ค่ะ
โอ้เกมไม่เป็นค่ะ <laughs> นี่นะคะดอกกระเจียว FC ดูนะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะสวยงามมาก
สวยนะคะดอกกระเจียวแดงค่ะ
เนี่ยดอกกระเจียวแดงนะเนี่ย
อืม
เนี่ยดูสิสวยงามมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะดอกกระเจียวแดงนะคะเนี่ย
ขอ
โอ้สีชมพู
ค่ะได้แค่สองถุงเองค่ะ
ดอกกระเจียวสีชมพูจ้ะ นี่นะคะนี่จ้ะนี่นะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะดอกกระเจียวสีชมพูเนาะสวยงามมากๆเนี่ยค่ะก็ยังมีชะอมนะคะเนี่ยค่ะ
ค่ะ นี่ ถุงละ 140ค่ะ
เนี่ยค่ะยังมีชะอมอีกนะคะ นี่นะคะ
ใส่อะไรได้มั่ง
นี่นะคะชะอม
เดี๋ยวเที่ยวทำได้ใส่ผัก
ใส่ผักหวานเหรอ
ชะอม 1 มัดนะคะ
หวานใส่ชะอม
เขาใส่
มีชะอมนะคะ
ใส่ผักหวานด้วยใส่ชะอมด้วย
2 นะคะ
มันอร่อยเหรอ
อร่อยค่ะ
โอ้แม่
3
ไม่รูดเลยเนาะ
นี่ค่ะ
นะคะมี3 มัด
ต้องผ่าครึ่งนะมันใหญ่
วันนี้มันแก่ป่ะเนี่ย
ไม่แก่ค่ะมันใหญ่เราต้องผ่าครึ่ง
นะคะ 3 มัดนะคะ
เอาชะอมมา
น่าชะอม
นี่ค่ะ
ชะอมมากำเท่าไหร่กำนึงก็พอไหม
ชะอมกันเท่าไหร่10 บาท
นี่นะคะก็เป็นชะอมนะคะ
เอามาสองกำงั้นชะอมสอง
นี่ค่ะชะอมนะคะเดี๋ยวให้ป้าดาเก็บไว้ให้แอนนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะ3 มัดนะคะเดี๋ยวแอนไปบ้านผู้ใหญ่กลับมาเดี๋ยวแอนแวะมาเอาเนาะ
ได้
แชร์ให้กับแอนด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
จ้ะเดี๋ยวแอนมานะ
แชร์อะไรบอกคะ
เออ เก็บไว้ใส่ถุงมาใส่ถุงไว้เลย นี่นะคะ นี่ เพราะพรุ่งนี้แอนจะทำน้ำพริกใส่บาตรนะคะ นะคะป้าดาเดี๋ยวมาเด้อ ป้าดามาเด้อเดี๋ยวมา แอนไปบ้านผู้ใหญ่ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเนาะ นี่นะคะ รถตู้สองคันก็ยังไม่ลงนะคะ นี่คือภาพบรรยากาศตอนนี้นะคะ เวลานี้ นะคะ ก็ยังปกติอยู่เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแอน Channel ด้วยนะคะ